สวัสดีครับพี่น้องทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดูดวงหลังบ้าน รายการดูดวงบ้านๆที่หมอเล่าให้ฟังตรงๆ ฟังง่าย และฟังแล้วอุ่นใจ สัปดาห์นี้ระหว่างวันที่ 10 ถึง 16 พฤษภาคม 2568 เป็นช่วงที่พลังดาวเริ่มเปลี่ยนไปในทิศที่ดีขึ้น หลายราศีกำลังจะได้เห็นผลของสิ่งที่อดทนไว้ วันนี้หมอจะพาไปดู 4 ราศีถัดมา ได้แก่ ราศีสิงห์ ราศีกันย์ ราศีตุลและราศีพิจิก ราศีสิงห์ 17 สิงหาคม ถึง 16 กันยายน การงาน สัปดาห์นี้งานของสิงห์โดดเด่นมาก มีโอกาสได้โชว์ฝีมือ หรือได้รับคำชมจากผู้ใหญ่ บางคนได้เลื่อนตำแหน่ง หรือได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ที่รอคอยมานาน แต่ระวังเรื่องความมั่นใจเกินไปครับ อย่าทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่าคุณไม่ฟังใคร เพราะจะพลาดแรงสนับสนุนดีๆ การเงินไหลดี มีเกณฑ์ได้เงินพิเศษหรือผลตอบแทนจากงานเก่า แต่ก็ใช้เยอะพอๆกัน หมอแนะนำให้เก็บสำรองไว้ก่อนครับ ความรักคนมีคู่เริ่มเข้าใจกันมากขึ้น หลังจากช่วงที่ห่างๆกัน คนโสดมีเกณฑ์เจอคนที่สนใจจากงานหรือสังคมใหม่ๆ สุขภาพโดยรวมดี แต่ควรระวังความเครียดและอาการนอนไม่พอ หาเวลาอยู่กับตัวเองบ้างครับ สรุปภาพรวม ราศีสิงห์สัปดาห์นี้คือ พลังกลับมาเต็มร้อย สีเสริมดวง สีทอง และสีแดง เลขนำโชค 3 9 17 ราศีกันย์ 17 กันยายน ถึง 17 ตุลาคม การงาน งานนิ่งขึ้น มีความชัดเจนมากกว่าเดิม สิ่งที่ทำมาสักพักเริ่มเห็นผลเป็นรูปธรรม บางคนอาจได้เริ่มงานใหม่ หรือได้รับข่าวดีจากผู้ใหญ่ ช่วงนี้เหมาะกับการจัดระเบียบสิ่งต่างๆ และวางแผนใหม่ในระยะยาวครับ การเงินดี รายรับมากกว่ารายจ่าย แต่ก็ยังมีค่าใช้จ่ายในบ้านที่ต้องจัดการ หมอแนะนำให้การเงินไว้บางส่วน ความรักคนมีคู่ ความสัมพันธ์สงบเข้าใจกันดี คนโสดอาจมีคนจริงใจเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว สุขภาพดีขึ้น แต่ให้ระวังความเครียดจากการคิดมากเกินไป หากรู้ตัวว่าคิดเยอะ ลองพักใจสักหน่อยครับ สรุปภาพรวม ราศีกันสัปดาห์นี้คือ ใจนิ่ง ชีวิตเริ่มเข้ารูป สีเสริมดวง สีเขียวอ่อน และสีครีม เลขนำโชค 2 6 12 ราศีตุล 18 ตุลาคม ถึง 15 พฤศจิกายน การงาน งานเริ่มกลับมาสมดุลอีกครั้ง สิ่งที่เคยติดขัด เริ่มคลี่คลาย คุณจะรู้สึกโล่งใจขึ้นมาก เหมาะกับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ หรือจัดการสิ่งค้างคา การเงินดีขึ้น มีเกณฑ์ได้เงินคืน หรือมีรายได้เพิ่มจากงานเสริม แต่ยังควรระวังเรื่องใช้เงินตามอารมณ์ครับ ความรักคนมีคู่ เริ่มเข้าใจกันมากขึ้น พูดคุยกันได้อย่างสบายใจ คนโสดอาจมีคนเข้ามาจากโลกออนไลน์ หรือคนที่เคยหายไปกลับมาทักอีกครั้ง สุขภาพโดยรวมดี แต่ ควรพักผ่อนให้เพียงพอ บางคนเริ่มปวดหลังหรือกล้ามเนื้อจากการนั่งนาน สรุปภาพรวม ราศีตุลสัปดาห์นี้คือ สมดุลกลับมาอีกครั้ง สีเสริมดวง สีน้ำเงิน และสีขาว เลขนำโชค 4 7 19 ราศีพิจิก 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม การงาน งานของพิจิกอยู่ในเกณฑ์ดี คุณเริ่มคุมเกมได้อีกครั้ง และมีแนวโน้มได้รับข่าวดีจากหัวหน้า เหมาะกับวางเป้าหมายใหม่ และเริ่มลงมืออย่างมั่นใจ การเงิน หมุนดี รายรับมากกว่ารายจ่าย แต่ยังมีค่าใช้จ่ายในบ้านที่ต้องจัดการ หมอแนะนำให้การเงินไว้บางส่วน ความรัก คนมีคู่ ความสัมพันธ์แน่นแฟ้น เข้าใจกันมากขึ้น คนโสด อาจมีคนจริงใจเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว สุขภาพ สุขภาพโดยรวมดี แต่ระวังอาการปวดเมื่อยจากความเครียด พยายามพักผ่อนให้พอครับ สรุปภาพรวม ราศีพิจิกสัปดาห์นี้คือ กลับมาคุมชีวิตได้อีกครั้ง สีเสริมดวง สีดำ และสีม่วง เลขนำโชค 5 8 20 ทั้งหมดนี้คือดวงของ 4 ราศีถัดมา ตั้งแต่ราศีสิงห์จนถึงราศีพิจิก ประจำสัปดาห์ที่ 10 ถึง 16 พฤษภาคม 2568 หมออยากฝากไว้ว่า ถ้าสัปดาห์ก่อนคือช่วงของความพยายาม สัปดาห์นี้คือเวลาที่ผลของความตั้งใจเริ่มชัดเจน อย่าลืมยิ้มให้ตัวเองแล้วเดินต่อด้วยใจที่เบาๆครับ และพบกันในคลิปสุดท้ายของสัปดาห์ กับราศีธนู มังกร กุม และมีน ในรายการดูดวงหลังบ้าน ฟังง่าย ฟังแล้วอุ่นใจครับ